กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JujijA ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JujijA Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารีวิวนะครับทีม Juventus มูลค่าทีมหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านล้านโดยประมาณนั่นเองครับคุณผู้ชมครับซึ่ง full Juventus เซตนี้นะครับจะเป็น full Juventus ฟีเจอร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือฟีเจอร์ทีมปัจจุบันนั่นเองนะครับก็จะได้ประกบตัวบวกสามเข้าปะทะบวกสามเลี้ยงบอลบวกสองความเร็วบวกสองนั่นเองนะครับแถมถ้าใครทำ full Juventus ก็จะได้ โอ วี อาร์ บวกสี่คล่องตัวบวกสามแล้วก็ส่งบอลบวกสามนั่นเองถือว่าเป็นทีม color และฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากนะครับซึ่งประกอบไปด้วยวลาโฮวิช ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล ครับผมซ้ายห้าขวาสี่ speed ความเร็วมีรูปร่างใหญ่น้ำหนักน้อยนะครับ Finish Shot Power Header ตัวนี้ก็อยู่ในราคาประมาณ สิบห้า ล้านล้านน่าสนใจน่าลองเหมือนกันนะครับมาดูกันที่ตัวต่อไปครับผมน้องเข้ามาในแผนหลังสามเพราะฉะนั้นกองหน้ามันจะเยอะหน่อยนะครับฟรานซิสโกคอนไซเซานะครับผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะแล้วก็ยูดิสนะครับยี่สิบสี่ ยู ซี แอล ทั้งคู่นะครับสองตัวนี้มองเผินๆก็เป็นตัวที่มีความเร็วความคล่องนะดูดิความคล่องความเร็วแบบว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะนะครับแต่ว่ารูปร่างเล็กไปหน่อยแต่ต้องมาดูจริงๆว่าเล่นไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับสองตัวนี้ก็ราคาจับต้องได้นะครับเดี๋ยวถ้ามันดีเราก็ต้องบอกว่ามันดีนะครับมาดูกันที่คู่กลางครับผมก็เป็นคูปไมเนอร์กับโลคาเตลี่นะครับยี่สิบสี่ ยู ซี แอล นะครับโอ้โหก็ใช้ได้นะเรามาดูค่าพลังหลักๆเรื่องการยิงกงยิงไกลพลังการยิงก็ไม่แย่นะเกมรับนี่ดูคูปไมเนอร์จะไม่ไม่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปลองเล่นจริงๆแหละว่าเป็นยังไงนะครับก็การยิงไกลน่าจะดีอยู่นะครับทั้งสองตัวเลยแล้วก็ราคาก็สามารถจับต้องได้นะครับทั้งคู่เลยนะครับมาดูกันที่แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแคมเบียโซกับเจ้ามาริโอนะครับก็หนึ่งเลยที่เราเห็นคือเป็นตัวที่มี speed ความเร็วดูจัดจ้านนะดูเรื่องการเปิดบอลสักนิดหนึ่งก็ ไม่ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับส่วนเรื่องของเกมรับก็ทางแคมเบียโซน่าจะดูดีกว่านะฮะความแข็งแกร่งน่าจะเบียดชนได้อยู่นะครับสองตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับราคาประมาณนี้นะครับมาดูกันที่แผงหลังครับผมนำทัพโดยเบเมอร์ ยู ที นะตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่มีความเร็วตัวใหญ่เบียดชนดีนะครับถือว่าสามารถแบกกองหลังได้นะครับผมว่าเบเมอร์ตัวนี้แหละที่จะ ที่จะมาแบบว่าแบกกองหลังสามตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวอื่นแบกนะครับก็ในราคา เจ็ดจุดแปด ล้านล้านนะครับแล้วก็ต่อด้วยอีกสองคนนะครับนั่นก็คือคาลูลูและ ฟาตินะครับกัตตินะครับเออคาลูลูและกัตติ นะครับก็ดูมีความเร็วทั้งคู่เลยนะดูดิ การเบียดการชนก็ไอตัวนี้ดูแบบว่าตัวใหญ่แล้วก็การเข้าปะทะดูแบบว่าขาดมากเลยนะครับแต่ข้อเสียน่าจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวจังหวะการพลิกตัวแต่ว่าคาลูลูน่าจะทำได้ดีกว่านะครับดูดีโอ้โหน่าสนใจน่าสนใจนะครับก็ราคาสามารถจับต้องได้ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวเล่นจริงเราต้องมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับและผู้รักษาประตูครับผมตัวนี้เลยดิเจโกริโอนะครับโอ้โหดูดิทีมนี้ไม่ต้องใช้ผู้รักษาประตูลด เอฟ พี ด้วยนะเออผมมองว่าน่าจะโบบาซิดาโอเอะอยู่นะครับ สี่จุดห้า ล้านล้านสำหรับผู้รักษาประตูตัวนี้นะครับเดี๋ยวจูจะพาไปชมความโหดเหี้ยมกระเทียมพริกไทยดำพริกไทยดองของปู Juventus ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือชุดปัจจุบันว่ามันจะโหดแค่ไหน เบเมอร์ให้มาที่คูปไมเนอร์วลาวิดครับได้บอลแล้ววิ่งแล้วครับยิวดิส ยิวดิสคืนกลับมาที่โลคาเตลลี่ให้มาที่คูปไมเนอร์คูปไมเนอร์ให้มาที่วลาโฮวิดลองแตะลูกนี้โอ้โห นี่คือวลาโฮวิดสกิดตะลิ่ง ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล ครับคุณผู้ชม สวยครับเบเมอร์ดักได้ลูกนี้ฟรานซิสโกคอนไซเซาให้ออกมาที่โลคาเตลลี่ขยี้ใจ โลคาเตลลี่มายิวดิส คอนไซเซาครับมาที่คูปไมเนอร์ มาที่ยิวดิสยิวดิสเห็นทางขวาวิ่งแล้วเจ้ามาริโอดึงหลอกล่อเล็กน้อยแล้วเปิดมาลูกนี้ยิวดิสมงด้วยคิ้วข้างขวานิดๆเข้าไป อ้าวคูปไมเนอร์ครับ คูปไมเนอร์ให้มาโลคาเตลี่ปั่นลูกนี้โอ้โหขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีกมันเข้าไปแล้วคุณผู้ชม สวยครับเบเมอร์ดักลูกนี้ไว้ได้คูปไมเนอร์คูปไมเนอร์มาที่โลคาเตลี่วลาโฮวิดครับพักบอลแล้วก็คอนไซเซา แล้วให้มาลูกนี้วลาโฮวิดจิ้มซ้ายใส่ก้อยเข้าไป วลาโฮวิดพักบอลไว้นะครับให้กลับย้อนหลังมาหน่อยที่ยูดิสแต่ว่ายังแก้กันได้อยู่แล้วทางซ้ายเติมมาที่แคมเบียโซ แคมเบียโซดึงหลอกล่อเล็กน้อยให้ต่อมาที่โลคาเตลี่ โลคาเตลี่วลาโฮวิดครับมารับบอลกันได้ดีมากนะครับ โลคาเตลี่ให้มาเบิ้ลหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วปาดมาลูกนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มาที่คาลูลู คาลูลูมาที่คูไมเนอร์ครับ ให้ออกมาที่คัมเบียโซ ต่อมาที่โลคาเตลี่โลคาเตลี่มาที่คูไมเนอร์ ออกมาที่คัมเบียโซอีกทีครับ ค่อยๆเจาะกันเข้ามาลูกนี้โอ้โหเห็นแล้วครับแล้วดูวลาโฮวิดขวาก็ได้ซ้ายก็ดียิงอย่างนี้ใครจะไม่ซื้อล่ะครับวลาโฮวิดให้มาโลคาเตลี่ หลอกล่อกันก่อน หลอกล่อกันไป หลอกล่อกันไปแล้วให้ออกมาลูกนี้คอนไซเซา เสียงกระเซาเลยครับผู้โจคุณผู้ชม เจ้ามาริโอครับให้มาคอนไซเซายูดิสลูกนี้ใช้ speed ความเร็วที่มีแบบจัดจ้านจัดจี๊ดจัดจี๊ดจัดจ้านโดนใจจัดใจโดนจ้านให้เข้ามาลูกนี้ส่งต่อมาอีกเพราะใจกว้างแล้วก็ยิงด้วยขวา ฟางๆเข้าไป สวยครับคูปไมเนอร์มาที่ยูดิส ยูดิสมาที่คัมเบียโซคัมเบียโซลูกนี้ว่าไงคัมเบียโซเปิดยี่สิบแปดปุ่มกระชุ่มกระชวยโลคาเตลี่เอาหัวมงเข้าไป คูปไมเนอร์ให้มาที่วลาโฮวิดโลคาเตลี่โอ้โห มันคือที่สุดของโลคาเตลี่ครับคุณผู้ชม ไปแล้วครับกัตตี้ กัตตี้กัตตี้ให้มาที่คอนไซเซาดวลหนึ่งหนึ่งหมุนหนึ่งทีงงกันไปหมดผมยังงงเลยโอ้โห คอนไซเซาโอ้โหมันจะไม่เข้าได้ไงล่ะครับคุณผู้ชม อาเบียโซครับ ให้มาที่คอนไซเซา และลูกนี้คูปไมเนอร์โอ้โหหลุดมาเลยอย่างนี้ลองปาดมาถึงเสาสองยิวดิสวิ่งมาลองยิงด้วยขวาเข้าไป ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับฟู Juventus ฟีเจอร์ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือฟู Juventus ปัจจุบันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับมูลค่าหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านล้านเล่นอย่างมัน ผมบอกเลยเล่นมันมากนะครับว่าลาโฮวิดก็เป็นตัวที่สามารถพักบอลได้นะครับพักบอลได้เก็บบอลดีนะครับลูกกลางอากาศดีนะครับยิงไกลยิงปั่นยิงหักข้อผมว่าใช้ได้นะในหลายๆจังหวะพลังการยิงมันค่อนข้างดีเลยนะครับผมมองว่าในงบที่ไม่มากเนี่ยก็ผมว่าวลาโฮวิดเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับปี ยี่สิบสี่ ยู ซี แอล นั่นเองนะครับมาดูคู่ต่อไปครับฟรานซิสโกคอนไซเซากับยูดิสผมชอบยูดิสมาก คอนไซเซาตัวนี้ผมก็ชอบ นะครับคือมันเป็นนักเตะที่แบบว่าผิวๆคล่องๆอ่ะตัวมันเล็กนะแต่มันคล่องมากนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือความบอบบางนั่นแหละเวลาไปเล่นแรงสูงๆมันก็ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงตัวแบบนี้แถมเท้าเท้าขวาสามด้วยนะครับแต่ว่ายูดิสเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเป็น playmaker ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะผมมองว่าเขาจะยืนกลางรุกก็ได้จะยืนปีกก็ได้ตัวนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับยูดิสยี่สิบสี่ ยู ซี แอล เก่งมาก เก่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็น speed ความเร็วยิงไกลยิงปั่นอะไรได้หมดเลยการวิ่งทำช่องทำทางนี่แบบคือดีอะนะครับคือได้ลองแล้วคือ feel good แน่ feel good เออนะครับผมว่าโอเคในราคาสามสิบหกล้านล้านสำหรับยูดิสผมว่า very good เลยครับมาดูกันที่ตัวต่อไปครับคูปไมเนอร์กับโลคาเตลลี่โลคาเตลลี่ชอบมาก ปีนี้ชอบมากต้องบอกเลยนะครับถ้าใครดูไฮไลท์จบจะเห็นลูก power shot ลูกนั้นเป็นลูกไฟบรรลัยกันนะครับโอ้โหยิงได้มันเท้ามากนะส่วนคูปไมเนอร์ก็เล่นกองกลางได้ดีนะคุมจังหวะเกมได้ดีถ่ายบอลออกซ้ายออกขวาได้แต่ว่าเรื่องปัญหาก็คงเป็นเรื่องของเกมรับที่อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับผมมองว่าโลคาเตลลี่ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวที่ผมแนะนำในอนาคตนะครับเป็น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 ตัวที่ดีเลยโลคาเตลลี่ตัวนี้ราคาก็จับต้องได้นะครับมาดูตัวต่อไปครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาจอมบุกของเรานะครับแคมเบียโซกับเจ้ามาริโอนะผมมองว่าก็เป็นตัวที่เล่นได้ดีทั้งคู่นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแคมเบียโซเก่งมากสองเท้าอีกเกมรับก็ก็ใช้คำว่าค่อนข้างไปทางที่ดีแล้วกันแต่อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับข้อเสียของเขาคือหลักๆเลยคือเรื่องของลูกกลางอากาศทั้งสองตัวเลยนะครับลองดูเรื่องของค่ากระโดดกับค่าหม่งบอลนี่คือไม่ได้เลยนะครับผมมองว่าน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันสำหรับเอ่อฟูยี่สิบสี่หรือฟูปัจจุบันนะครับสำหรับเอ่อ Juventus นะครับผมมองว่าก็ถ้าเป็นภาคพื้นดินก็ไม่มีปัญหาหรอกนะครับก็เป็นห่วงแค่อย่างเดียวน่าจะเป็นจุดอ่อนเดียวนะครับคือลูกกลางอากาศนะครับในส่วนของเบเมอร์นะครับคารูลูและกัตติเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับกัตตินี่เห็นอย่างนี้คือชนแน่นมากนะคารูลูเห็นค่าพลังน้อยๆอย่างนี้ก็คือเล่นได้นะเออมันมันคือมันโอเคอยู่นะสองตัวเนี่ยคือใช้ได้เลยกัตตี้เนี่ยข้อเสียคือจังหวะการเอ่อจังหวะการพลิกตัวมันช้าแต่ว่าผมมองว่ามันมันชนมันอะในกรอบเขตโทษลูกกลางอากาศดีแน่นอนไอตัวเนี้ยนะครับส่วนคารูลูก็จะได้เรื่องของความเร็วในการวิ่งประคองซ้ายประคองขวาไปอย่าไปเข้าพรวดพลาดมันอาจจะชนใครไม่ได้โหดขนาดนั้นเท่าไหร่แต่ว่าก็ชนได้อยู่อยู่ที่จังหวะอยู่ที่มุมที่เหลี่ยมด้วยนะครับส่วนเบเมอร์ตัวนี้ก็อย่างที่คาดไว้ครับเป็นตัวแบกนะครับตัวแบกของเรานะครับเบเมอร์ ยู ที บวกแปดความเร็วมีตัวใหญ่ชนแน่นลูกกลางอากาศดี นะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูของเราตัวนี้ก็ได้เล่นผู้รักษาประตูที่ มี เอฟ พี เยอะนะครับค่าพลังสูงก็ทำให้เราเล่นง่ายใครที่ขยับโกอยู่แล้วก็ให้ตัวนี้มันช่วยเราแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากส่งทีมมารีวิวให้ทักเพจ jujija มาได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับถ้าอยากให้จูรีวิวทีมก็ส่งมาได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ jujija ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ